สวัสดีครับสมาชิกนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับสำนักงานไก่ชนนะครับในช่วงเจาะลึกไก่ลาวประจำวันกันนะครับผมวันนี้นะครับก็มี2คู่นะครับที่น่าติดตามนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเจาะลึกให้พี่ๆเนี่ยได้เป็นแนวทางกันนะครับผมก็มาเริ่มกันที่คู่ระหว่าง โทเนโดนะครับที่จะพบกับทางระฆังทองนะครับผมเริ่มที่ทางโทเนโดนะครับผมไก่ชื่อเจ้าเอิร์ธเควกนะครับถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นไก่พม่าล่อลำวงนะครับแล้วก็ หันกลับมาตีนะครับผมโยกถอยหลอกนะครับเสิร์ฟแข้งหน้านะครับผมหน้าหงอนได้หน้าคางได้นะครับผมตีแผลกระเดือกไล่ขึ้นหูนะครับ เป็นไก่แทงตอแม่นแล้วก็คมอีกด้วยนะฮะออกแข้งทีเนี่ยคู่ตีเนี่ยมีสะดุ้งแน่นอนนะครับจากประวัติเนี่ยก็ชนะมา3ไฟต์นะครับผมล่าสุดก็ชนะที่ สนามทางแบ่งหลัก20นะครับผมใครสายมาราธอนเนี่ยต้องตัวนี้เลยนะครับผมส่วนทางระฆังทองนะไก่ชื่อเจ้าหงแดงนะครับผมมันเป็นไก่พม่าจิ้มตีนะฮะลุกได้ถอยได้มีโยกนะครับแข้งหน้าบ้างเป็นระยะระยะนะครับผมชอบตีไก่หัวต่ำนะครับผมกดตีหน้าหงอนนั้นหน้าหงอนเน้นๆนะครับตีแผลวงแดงนะครับแม่นหูเป็นพิเศษนะครับมันเป็นไก่นำเข้าจากฝั่งไทยบ้านเรานะครับ จากประวัตินะครับมันก็ชนะที่บ่อนป่าลิไทยมาเนี่ย2ไฟต์นะครับผมหลังจากข้ามมาที่ลาวแล้วนะครับก็ชนะมาหน้างานมาอีก1ไฟต์นะครับที่สนามแก่งปะย่างนะครับผมในยกที่3ไฟต์นั้นเนี่ยเขาบอกว่าคู่ต่อสู้เนี่ยหูแตกยับเยินเลยนะครับผมใครสายหูสายตา ตัวเนี้ยน่าติดตามมากนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้นะครับคู่แรกเลยนะครับผมขอมองไปที่ระฆังทองนะครับผม ผมคิดว่าทางทอร์เนโดเนี่ยน่าจะต้านไม่ไหวแน่นอนนะครับผมมาต่อที่คู่สพีพีนะครับพบกับสุสุรันนะครับผมทางสพีพีนะครับไก่ชื่อเจ้าดูสตังนะครับผมเป็นไก่พม่าเดินชนนะเดินจิ้มตีหน้างอนได้หน้าคางได้ speed แข้งเร็วและแรงนะครับผมไล่หัวตีปากบอลไม่แต่งเยอะหัวนิ่งๆแล้วก็ใส่เลยนะครับผมเป็นไก่นำเข้าจากฝั่งไทยเหมือนกันนะครับผมจากประวัติเนี่ยเขาบอกว่าชนะอันเดียวแล้วอันหน่อยมาตลอดนะครับผมเขาบอกออกแข้งแต่ละแข้งเนี่ยน่ากลัวสุดๆนะครับผมก็ต้องบอกว่า ดุดันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนะครับว่าดุดันจริงหรือเปล่านะครับส่วนทางซุสุรันนะครับผมไก่ชื่อเจ้านำทัพนะครับผมเป็นไก่พม่าล่อเชิดหน่อยๆนะครับมีเหลี่ยมนะครับเดินโยกแข้งหน้าได้นะครับถอยขยับถอดโยนแข้งหน้าได้นะครับจัดจ้านคล่องแคล่วว่องไวนะครับไม่ยอมเสียเหลี่ยมง่ายๆนะครับ เป็นไก่ลูกคอกของสุสุรันนะครับส่งตรงจากแขวงบ่อแก้วนะครับเป็นสายเลือดของไก่เหนือของไทยบ้านเรานะครับซึ่งเป็นซุ้มใหญ่ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ชนะไฟใหญ่ที่สนามเสือโคร่งนะครับแล้วก็สนามสามเหลี่ยมทองคำนะครับใครชอบสายแข้งหน้าจัดๆสไตล์ไก่เหนือของไทยเนี่ยห้ามพลาดตัวนี้เลยนะครับผม ส่วนคู่นี้นะครับผมมองว่าเก่งทั้งคู่นะครับผมอยู่ที่ใครจะเร็วกว่ากันนะครับผมทางสพีพีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นซุ้มใหญ่ที่นานๆจะออกมาชนแพงทีนะครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะคัดแล้วก็เน้นมาสุดๆแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ยังขอไปทางสพีพีก่อนนะครับผมตรงข้ามไม่ว่ากันนะครับอยู่ที่ความชอบของใครของมันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ